สวัสดีครับผมสวัสดี เช้าสายๆนะครับผมวันนี้ก็ พาน้องไปล่ามแล้วนะครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับผม ก็ วันนี้นะครับมีสับปะรดนะครับผมจาก น้องนะครับที่เดินทางมาจากพัทยานะครับนำมาฝาก พังกุ๊กกิ๊กนะครับผมหนึ่งคันรถนะครับผม ก็ ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณมากมายนะครับผมที่ ได้เผื่อแผ่นะครับที่น้องเขาพาช้างนะครับ กลับมาจากพัทยานะครับผมเป็นน้องชายนะครับก็ พาพังน้องแบมนะครับ ได้กลับมาจากพัทยาเมื่อคืนนะครับผมก็ไปรับน้องนะครับเมื่อเช้าแต่พอดีผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับพอดี ก็ไปไม่ทันนะครับผมก็ได้ไปช่วยลงของอยู่ที่ บ้านโคกรุงนะครับผมตำบลกระโพนะครับผม ก็นำสับปะรดมาฝากผมด้วยนะครับฝากน้องกุ๊กกิ๊กนะครับผมหนึ่งคันรถ ปิกอัพนะครับผม ก็ ขอบคุณนะครับผมน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับพี่น้องชาวช้างนะครับผมไม่ทิ้งกันนะครับผม ก็ ถ้าผมได้ไปนะครับก็เดี๋ยวถ้าจะได้ถ่ายนะครับถ่ายคลิปให้พี่ๆน้องๆได้รับชมนะครับช้าง ที่ว่ากลับจากพัทยานะครับเมื่อคืนนะครับผมเป็นช้างน้องผมเองนะครับหรือว่าช้างคุณป้าคุณลุงผมเองนะครับผม ก็ได้เดินทางมาถึงเมื่อเช้านะครับพอดีผมไม่ได้ถ่ายให้พี่ๆน้องๆได้รับชมนะครับผม ก็เลย นำสับปะรดมาฝากนะครับผมหนึ่งคันรถนะครับผมกับหญ้าหนึ่งมัดนะครับนี่อยู่ข้างในนี่ครับ ก็กินได้อยู่ครับประมาณ สี่วันด้วยกันนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผมวันนี้ก็ผมก็มาไม่ทันนะครับพอดีพ่อนะครับ ได้พาน้องนะครับไปล่ามนู่นในทุ่งแล้วนะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็ บรรยากาศร้อนนะครับผมวันนี้ ตอนนี้นะครับเครือญาตินะครับพี่น้องนะครับผม ก็ได้อัดสับปะรดมาแบ่งแบ่งปันกันกินนะครับผม ก็แกก็แบ่งมาให้หนึ่งคันรถนะครับแกให้ไปทุกเอาเมื่อเช้าก็ได้ ไปลงของช่วยแกด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับพังน้องแบมนะครับผม น้องก็น่าจะมีช่อง YouTube เหมือนกันนะครับ ชื่อว่าพังน้องแบมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ทราบเดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์ให้ดูนะครับผม ก็จะได้ไปเยี่ยมเยี่ยมน้องด้วยนะครับผม แต่เมื่อเช้าไปยังไม่เจอนะครับพอดี ผมไปเจอตอนที่ เขากำลังลงของอยู่เนาะก็เลยได้ลงของแล้วก็ ลงสับปะรด ช่วยน้องนะครับ ก็ทุกมาได้ไม่เยอะนะครับทั้งช้างทั้งของทั้งสับปะรดนะครับ ก็ แบ่งจากน้องมานะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่พังกุ๊กกิ๊กนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผม นี่นะครับสดๆเลยครับนี่สับปะรดจากพัทยานะครับเดินทางมาเมื่อคืนนะครับผม แต่ น้องก็ได้ไปล่ามข้างนอกแล้วนะครับพอดีจะมาถ่ายน้องก็ไม่ทันนะครับพอดีแดดมันออกแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณน้องแบมนะครับ ทางน้องแบมนะครับผมที่ มีน้ำใจนะครับ ขนสับปะรดมาตั้งไกลเลยนะครับนี่ เพื่อจะมาฝากน้องนะครับนี่ พอดีจะมาถ่ายกุ๊กกิ๊กด้วยไม่ทันนะพอดีพ่อเอาไปล่ามในป่าแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมก็ จะเข้าไปดูกิ๊กด้วยครับอยู่ในป่านู่นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากช่อง พังกุ๊กกิ๊กด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้น้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับช่องเล็กๆนะครับผม ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ